สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม minecraft นะครับผมวันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะนี่ก็จะเป็น EP 7 แล้ววันนี้เราก็จะมาหา มา ต่อเติมบ้านกันก่อนเนาะ วันเนี้ยจะมาทำที่อยู่ดีกว่าแบบปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยนะอุ๊ยมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนก่อนเราจะปลูกผัก อะไรอย่างงี้นะเล่นไปเรื่อยนะวันนี้ ไม่มีจุดมุ่งหมายจะทำอะไรเลยเว้ยทุกคน ไปตีมังกรก็ไม่เป็นนะ ทำฟาร์มเหล็กอะไรก็ไม่เป็นนะ ไม่ต้องทำนะ เราจะมาทำฟาร์มอันนี้ดีกว่า อันอื่นเราครับถังก่อนนะ เราจะไปตักน้ำเพื่อมาทำฟาร์ม นี่จะเอาถังนี้ก็พอแล้วนะ เพชรต้องเก็บกับตัวเดี๋ยวมันหาย <laughs> กลัวของหายพวกแร่อะไรเงี้ยต้องอยู่กับตัวเท่านั้นจ้ะ ไป เราไปต่อเติมบ้านหลังนั้นกันดีกว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยว แต่ว่าไม้มันคนละสีอะดิอันนี้มันเป็นไม้สีส้มเห็นไหม เนี่ยเป็นไม้สีส้มนะ แต่ข้างบนจะเอาเป็นไม้สีอื่นมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะนี่ไม้สีนี้กันใกล้เคียง โอเคไม้สีนี้แหละมันแบบดูใกล้เคียงกันมากแล้วเนี่ย แล้วก็จะมา ต่อเติมบ้านกัน นี่ขวานที่เราได้มา อยากลองว่ะทุกคนเดี๋ยวอยากลองว่ะ มันจะเป็นยังไง ออกไม่ได้โอเค รู้เรื่อง นี่ฮะบ้านแบบ สไตล์คนง่ายๆนะทุกคน มันก็จะมีบันไดไปนี้ ก็ ตอนนี้นะ ทุกคนชอบวงกลมเหมือนเราปะ วงกลมแบบเนี้ย เราชอบมากเลยนะมันง่ายดี มันก็จะไม่ง่ายต่อการทำบ้านละ แล้วเหมือนเราจะมาสร้างบ้านผิดที่ด้วย ดูไหมทำไมดูดิ แถวเนี้ยแห้งแล้งมากน้ำก็ไม่มี เป็นไปได้ไหมล่ะ น้ำมันไม่มีเลย ใครอยากเล่นกับเราเล่นได้นะทุกคนเรามีแอป อันนั้นแล้ว Xbox นี่นะชื่อของเรา สามารถมาเล่นนำกันได้เด้อ เอานี้ขุดแม่งเลยมันไว ไวดี ไวดี บ้านคนละสีครับ บ้านคนละสี แบบนี้ เยี่ยม <laughs> เฮ้ย บ้านทรงอะไรวะเนี่ยทุกคน บ้านทรงอะไรวะ บ้านทรงอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปอุดรูมัน ให้มันเสมอเสมอ อะไรวะนั่นอะตัวชมพูชมพู นี่ให้มันเสมอหน่อยดิ ไม่มันจะเสมอได้ยังไง มันก็ อันนี้เหมือนเดิม ใช่ไหม เออ ช่างเถอะ มันก็แลบออกมาเหมือนเดิม เพราะว่า มันอันเนี้ย แบบนี้ก็ได้ ให้มันแลบๆออกก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วอะไรเนี่ยพวกเนี้ย งงมาก ตกลงมาเลย เอาถึงไหมนี่ ไปใหญ่แล้ว แต่ละอย่าง แต่ละอย่างที่เจอนะ ไม่มีอะไรง่ายเลยเว้ย โอ้ย ขวาน ก็จะพังละ ขวานจะพังแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวไปหาน้ำก่อน อันนี้จำไว้นะว่าเราเดินตรง ดูดิ มันไม่มีน้ำเลยเว้ย มันไหลมากเลย มาสร้างบ้านที่แบบน้ำก็ไม่มี เฮ้ย เคยจำได้ว่าเคยเห็นน้ำไหล น้ำไหลผ่านภูเขา ใช่ เดี๋ยวเราเคยเห็นอยู่ เราเดินตรงมาเรื่อยๆ อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว เจอน้ำละ ถ้าไม่มีน้ำบ่อนี้เราจะไปเอาน้ำที่ไหนล่ะครับ เนี่ย ต้องน้ำตรงนี้แหละ อ้าว ตาย เอาไม่ได้นะ ต้องไปเอาบนยอดนะ ช่วยบอกข้าที ข้าควรทำยังไง ข้าควรทำยังไงถึงจะพอใจ สิ่งที่ให้เธอไปนั้นจะพอไหม ขึ้นมาแล้วเราก็เจอเหล็กตรงโน้นตรงบนนู้น แต่เหล็กเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะ เราไม่ได้ เอาไปต่อสู้กับใครหรอก ขอน้ำหน่อยนะ อ้าว คือวันนี้มีน้ำถังเดียวนะ น้ำแค่ถังเดียวก็ กลับบ้านดีกว่าเราได้น้ำแล้ว เราควรย้ายที่อยู่แบบว่าน้ำไม่มีเลย จริงนะ ควรหรือไม่ควร มาทีไรก็ลืม ไอ้ไก่ น่ารักจังเลยไก่ จำไว้นะทุกคน อย่าสร้างบ้าน มักง่ายอย่างเรานะ ที่อยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาปลูกของตรงนี้เลย เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ก็ขุดไว้ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นเหล็กจะขุดไว้กว่านี้นะ โอเค มองทำไม สงสัยอยากตาย มาเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้นะ ขุดยาวๆเลยนะ เพราะว่า น้ำมีถังเดียว วางไว้ตรงนี้ ให้มันไหลผ่านไป น้ำถังเดียวอ่ะ ปลูกไผ่ก่อนอันดับแรก มางอกมา เห็นก็บอกว่านี่ก็จำเป็นต่อการใช้ชีวิตแล้วนะ เฮ้ยเจอเมล็ดอันนี้ เดี๋ยว ชึบ เก็บของกัน นี่แหละนะโฆษณา การเก็บของเราก็เรียงมั่วตัวเลยนะ แล้วว่าเราลงนรกดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราคราฟที่ขุดเพชรก่อนนะ ถ้าเพชรไม่พอเราจะได้ลงไปขุดเพิ่ม โอเคเราครับที่ขุดเพชรแล้วเอ้ยมันคราฟอะไรนะที่มัน สมุดอะ <coughs> มันต้องใช้อะไรครับว่าอันนี้เหรอที่ หินกับเหล็ก โอเคเราน่ามีหินอยู่ หินเราอยู่ไหนวะ นี่ เอาหินมาเผานะ เผาแป๊บนึง ถ้าเราจะทำอันนั้นเราต้องเอาลาวาไป ระหว่างรอหินเผานะโอ้ยมืดแล้ว ระหว่างรอหินเผาแล้วเราจะ ไปหาน้ำเพิ่มก่อนเราจะทำ ประตูนรกกัน เราจะทำประตูนรกนะ แล้วแต่น้ำมันอยู่ตรงไหนอีกนะที่เคยเห็นเราจะเดินไปตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่เหรอ อุ้ยโคตรลึกอะ อันนี้เหมือนยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ยแต่ไม่กล้าลงไปว่ะ ลงไปมีตายนะ แต่ถ้าจะลองเสี่ยงดูแล้วกันถ้าตายก็คือตาย ถ้าไม่ตายช่างมัน โอ้สับมันปัดอะ เฮ้ย บ่อน้ำมันอยู่ไหนเนี่ย ภารกิจออกตามหาน้ำ อะไรหรือเปล่าวะ ใช่ไหมนะ ฮัลโหลเป็นหลุมอย่างนี้ต้องใช่แน่ๆ ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเหมืองที่เราจะมาตั้งแต่แรก แต่เรายังไม่มา แต่เรายังไม่มา น้ำอยู่ไหนเนี่ย น้ำเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย น้ำอยู่ไหน ช่วยบอกฉันทีว่าน้ำอยู่ไหน เย้ เจอแล้ว กว่าจะเดินมาถึงบ่อน้ำ โอ้ย จำไว้นะ ต้องมาเดินมาทางนี้ถึงจะเจอน้ำ แล้วก็เจอดีไซน์ สร้างบ้านแถวนี้ดีไหม ใกล้บ่อน้ำจัด อุ้ย ผิดทุกคนทำผิด เรา จะตักแต่เราโยนถังทิ้งเฉยเลย โอเคนะ เรารู้ละ เราจะทำยังไง ดูนะ ฮึบไป ไหลลงน้ำไปเลย ไป ไหลลงไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เราจะ อุ๊ย ไหลลงไปเรื่อยๆเลยนะ ตักน้ำกลับบ้านด้วย โอ้โอ้โอ้ ไม่มีว่ะทุกคน ไม่มี ไม่มี ไหลลงมา เร็ว มีไหมเนี่ย ไม่มีว่ะ มันต้องทำยังไงนะ มันต้องทำยังไง อุ๊ย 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 เฮ้ย ต้องทำไงวะ มันไม่มี ต้องทำยังไงจึงจะพอใจ เฮ้ย ชาตินี้จะเจอไหมไอ้ที่ประตูนรกอะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะ ไม่ต้องให้ฉันก็ได้นะ เฮ้ย ก้อนเดียวน่ะก็อยากได้อยู่แหละ แต่มันอยากได้หลายก้อนไง เราต้องไปตามหาลาวาไง อ๋อ เหมืองที่เรามาเมื่อกี้นี่ ติดแล้วปะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ตามหา คลิปนี้เอาตัวรอดสร้างประตูนรกนะครับ ก่อนอื่น กลับบ้านทางไหนวะ กลับบ้านทางไหนวะ เฮ้ย เป็นไปได้ด้วยเหรอว่าเราจะหลง น่าจะหลงแล้วแหละ เฮ้ย หลงจริงดิ ที่เราอยู่มันไม่ป่าเขียวแบบนี้นะ แต่ว่าเราไปตามหาลาวาก่อนก็ได้ อุ๊ย เหมือง แต่ว่าต้องมีของ ที่เราอยู่มันไม่เกี่ยวแบบนี้นะ ยอด สุดยอด ต้องฆ่าตายแล้วมั้ง เฮ้ย อันนี้นี่ว่า เราใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว เราไม่ได้หลงนะทุกคนนะ มันเป็นแค่การแสดงนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย หรือว่ากูจะหลงจริงวะ โอ้ ไม่หลงแล้วนะ ไม่หลงแล้ว เนี่ยนะทุกคน เราเดินอ้อม อ้อมแบบไม่รู้ตัว โอ้ย เอ้ย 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 จะถึงบ้านแล้ว จะมาตกอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เราจะไปดูภูเขานั่นดูนะว่า ถ้าเรากระโดดลงไป เราจะตายหรือไม่นะ ไม่รู้ว่ะ เนี่ย อาจจะตายนะ แบบนี้ค่อยๆ ค่อยๆนะ ค่อยๆไป อุ้ย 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 นี่ไงน้ำ ฮัลโหลทุกคน ขึ้นไงวะ กูจะขึ้นยังไงวะ กูมาแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ย ทุกคน โอเคมาละทุกคนคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยว่ะ แล้วเราใกล้จะจบคลิปแล้วด้วย อันนี้มาเหมืองเดิมนะ เหมืองเดิมที่เราลงมา EP 1 เอาลาวา เมื่อกี้นี่เราขึ้นมาได้ไงรู้ไหม มันยาว <laughs> มันยาวมากเลย ไม่อยากจะ พูดอีก ไหนวะลาวา มีไหม แต่เหมือนเห็นนะ แต่เหมือนเราเคยมานะ ลาวาน่ะ ไม่มีว่ะ ลาวาน่ะ มันต้องอยู่ตรงไหนนี่แหละ เดี๋ยวขอตัวไปหาลาวาแป๊บ โอเคทุกคนเราเจอลาวาเมื่อกี้นี่ถังหนึ่งนะ นี่นี่นี่ แล้วเราก็ไต่น้ำขึ้นมา ถ้าเราเอาสายน้ำนี่ออกเราก็จะไม่มีใช่ไหม เราไม่เอา ถ้าเราเอาสายน้ำเมื่อกี้นี่ออกเราก็จะไม่มีน้ำลงเหมือง หรือว่าขึ้นมาอีก เราต้องเอาน้ำไว้อย่างมีประโยชน์ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ นี่ถังน้ำของเรา มาดูกัน เฮ้ย โอ้ยเก็บละ โอ้ย ไฟลุก ไฟลุกมันร้อนมากเลย โอ้ย อ๋อ ขอโทษ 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 โอ้ย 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 จะตาย ตายไหมเนี่ย อยู่ทุกคน คลิปนี้เราน่าจะทำนรกไม่ได้เลยว่า คลิปนี้น่าจะทำนรกไม่ได้แล้วว่ะ น้ำแม่ง น้ำเราเนี่ย เฮ้ย น้ำมึงอย่าแห้งนะไอ้เหี้ย เวลาละขอน้ำถังเดียวนะ ทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาใหม่ เฮ้ย อะไรดีละบา โอ้ย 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 <laughs> นี่เกิดเลย นอนไม่ได้ โอเคทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวเรา จะทำอันนี้อย่างแน่นอน เชี่ย บักอีก ทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็ เว้ย เอ้ย ดีนะมันวางลาวา ฝากกดไลค์ก็กดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะทุกคน คลิปนี้ก็ไปเรื่อยนะทุกคน ไม่มีอะไรมาก